วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพี่น้องวันนี้บ่าวเฮ็ดบ่าวเพชรสิมาเฮ็ด คั่วไก่สมุนไพรสู่กินเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องจัดการกันเลย พี่น้องตักเรียบร้อย ใส่ลงไป สมุนไพรเฮาโขลกไว้เรียบร้อย เผ็ดๆไปเลยพี่น้อง ให้ร้านเอาไปซื้อร้านค้าชั่วโมงนึงแล้วพี่น้อง ให้ไปซื้อใบกะเพราให้ กับกระเทียม ไป ชั่วโมงนึงแล้ว มาแล้ว ไปคั่วไปพี่น้อง คั่วใส่กัน ตะไคร้ใบมะกรูดหัวยิงไข่กระเทียมพริกดิบพริกแห้งก็ได้พี่น้อง
ทำอะไรจ๊ะ
คั่วไก่ให้มันสุกก่อนพี่น้องครับคั่วให้มันเข้ากับ อ่าเครื่องเทศของเรา เครื่องเทศของเราก็มี ใบมะกรูด หัวกระเทียมพริกแห้งหรือพริกดิบตะไคร้พี่น้องคนเข้ากันก่อน บัดมันจีเนื้อสุกแล้วเขาก็ ใส่เกลือรสดีน้ำปลาแป้งนัวใครอยากใส่ปลาแดกนิดหนึ่งก็ได้ โอเคครับ ปรุงพี่น้อง ปรุงเลย ง่ายๆบ้านเฮา รสดีขาดไม่ได้ เดี๋ยวไป แป๊บ น้ำปลา เดี๋ยวเค็ม ปลาแดก แหวก แป้งนัว โอเค หอม เร่งฟืน นี่ก็บ่เป็นก็ เอาเริ่มเอาน้ำใส่ เพื่อคั่วให้เนื้อมันสุกคักพี่น้อง ปรุงไปแล้ว สบายขี้สุกนี่ก็ซีมมึงอีกขาดเลือนได้ก็ยังเติมแต่งเข้าไป ใส่ผักก็เป็นอันว่าแซ่บแล้วพี่น้องพี่น้องใส่ผักก่อน อันนี้เอาง่ายๆแล้วพี่น้องปั๊บ คนมันบ้าน ใส่ต้นหอมก่อนนะพี่น้องนะ เอาไม่ใช่ต้องเด็ดก่อนเฮ้ยลีลาลีลา เด็ดก่อนนะพี่น้อง ใบกะเพราในขาดว่าไรเด้อพี่น้อง ถ้าเราจะทำ คั่วไก่สมุนไพรต้องมีใบกระเพราเด้อพี่น้องเด้อ หอมหอม ดูกันมาเบิ่งในหม้อ อืมพี่น้องเบิ่งในหม้อ อืม มันคืออะไรว่าเอาย้ำกันว่านี่เออ
ปลา ปลา
มันยังบ่ได้ใกล้หม้อมันยังว่าร้อนเกินไปมือถือน่ะ อืม โอเคครับนี่พี่น้อง อ่ะพี่น้องเรียบร้อยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เรียบร้อย นี่ มาพี่น้อง
ของแซ่บ
อืมผักกระเฉดครับเอามาประดับขวดอยากกินก็กินนี่ นี่ กันไก่โอ้แม่นวะนะขัวไก่พี่น้องที่มองโลกละ อืมนี่พี่น้องมาล่างเลยเนี่ย เป็นเลย นั่นแซ่บอย่างเดียวร้านไป
อืม
อืมหอมใบกะเพรา พี่น้องเบิ้งพี่น้องคิดว่ามันเป็นผัดกะเพราบอกว่าเผ็ดปฏิบัติมันคืออันนี้เนาะ แต่ว่าไข่คั่วให้มันแห้งๆ อืมน้ำมันเข้มข้นเดียว จำน้ำมันดีแซ่บ เวทไอ้นายเห็นน้องกินแซ่บมันดิ มันลุ่ม ว่ากินยุ่งนอกกับว่าอะไรหรอก ท้ายคลิปพอดีไม่ได้เสียงลม
ลมของกล่อง
แม่ง ในกะเพรา อืม ยำถือกระดูกไก่มันนะ กระดูกน้อยๆมันว่าเจ็บเลย เครื่องเทศ ตอนพอดีครับ เมื่อซ้ายไว้ เปลี่ยนอันนี้ล้างบ่ออกเลยพี่น้องดำเบื่อ อยู่เนี่ย ใบกะเพรามันแซ่บมันสุกมาก ยำใส่น้ำมัน อืม ต้องปิดฝาไว้ตลอด แห้งไว้ ยิ่งอุ่นเขาเย็นเนาะล่ะเนาะ
อุ่นพวก
โอ้ยแห้งนะ อืม
เริ่มเหนียว
อืมเหนียวไว้ เขาไหม
เอาสิเกลือนิดหน่อย ก็สิมาใหม่เลย
อืม เผ็ดบ่เผ็ดพอดีเลยหน่อยดิ บางเสียงร่วมกระทบเนี่ย หลุดมือเด้อ มาร้านเห็ดพอดีกินเนาะร้านเนาะเฮ็ดอะไรก็กินบ่หมด
ขนาดขาเดียวนี่นี่
อืม มันลงมาคิดได้หมอท่าหนัง
เนาะ
สองอัน
เริ่มแล้ว เริ่มมาแล้วนะ
เออคือยังเอาขีดเส้นหมอไปท่าดังอยู่ ยังดีกันเลยยังได้ลืมข้าวอ่ะเห็นว่าอยู่ปลายดังหรือจังไหน ดำๆมานะ
อาจจะเป็นแป้วแป้วที่ห้อง
โอ้ โอ้บอกโอ้
ปลากระเซา
อืมมาไปขีดเส้นหมอท่า เจ้ายิกมันเลย มันเลยเป็นเปรี้ยวเลย อาก็ไม่ได้สังเกต นึกว่ากินน้ำหมอดอกเปรี้ยวเพิ่นพี่น้อง เอาพี่น้องอิ่มเนาะล่ะเนาะ
ยิ้ม
อืม นี่ครับ กินอิ่มแล้วก็ล้าง มือล้างหน้า นั่งกินน้ำพอดีน้ำมันนี่กัน มีแห้งมีแห้งเป๊ปซี่พี่น้องเป๊ปซี่เหลือแต่เมื่อวานเนี่ยไปส่งน้องมนกินบ่หมดยังเคิงหนึ่งใส่ตู้ไว้ <laughs> กินน้ำกินได้แล้วก็ คลิปต่อไปว่าสิพาลิลลี่ไปเฮ็ดหยังน้อพี่น้องฝากติดตามกันด้วยพี่น้อง มีแห้งเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแดดแดดร้อนๆเนี่ย ไปทุ่งไปให้ไปหน้า แดดร้อนๆเนี่ยเราไม่กินเนี่ยโอ้มีแห้งครับ ไม่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้องซื้อมากิน คลิปหน้าจะไปหาฟืนบ่หรือไปหาผักกระแง่งบ่พี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ต้องหาแนวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ หน้าที่บ่าวเพชรหาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็ขอบคุณขอบคุณขอบทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเบิ่งให้เป็นกำลังใจทั้ง บ่าวเพชรและก็สาวมนต์เด้อพี่น้องเด้อถ้าไม่เป็นการรบกวนเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องพอได้ค่าขนมให้น้องมาหน้า <laughs> แซ่บเมนูว่า อ่าเมนูนี้ลิลลี่ว่าสุดยอดเลยว่าท่านนายเพชรทำได้สุดยอดมากเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ